ประชาธิปไตยคือการออกเสียงของคนส่วนใหญ่ พวกเราเป็นคนไทยมีสิทธิ์มีเสียงในการตัดสินใจ ขอแรงชาวไทย
ณร้านกาแฟกลางชุมชนบ้านขอกแขกที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความวุ่นวายในยามเช้าซึ่งเป็นศูนย์รวมของคอกาแฟรวมไปถึงป้ารัตนาที่กำลังนั่งฝันหวานกับอะไรบางอย่าง
ไอ้นี่ก็จะใกล้เลือกตั้งแล้วนะ เราจะได้เงินค่าเลือกตั้งอีกแล้วสิเนี่ย
ป้ารัตนา
ว่ายังไง
ไม่ได้นะครับ
ทำไม
รู้ไหมว่าคนที่รับเงินจากผู้สมัครมีความผิดนะครับ
แต่ฉันก็ได้มาทุกครั้งนี่
ใช่แล้วค่ะป้ารัตนามีความผิดแน่นอนมานี่ตามหนูมาหนูจะพาไปรู้จักที่นี่ ป้ารัตนารู้ไหมคะว่าชุมชนขอกแขกของเรามีศูนย์สสปชตศูนย์รวมใจของพลเมืองไทยทุกคน
อ้าวแล้วศูนย์นี้มันเกี่ยวอะไรกับป้า ป้าจะเอาตังค์นี่
หลังจากนั้นหนูแดงจึงพาป้ารัตนาไปที่ศูนย์ ศสปชต
สวัสดีค่ะครูปรีชา
สวัสดีครับ
วันนี้หนูพาป้ารัตนามาทำความรู้จักกับศูนย์สสปชตด้วยค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะท่านประธานอสม
สวัสดีหนูแดง สวัสดีป้ารัตนา วันนี้มีน้องๆนักศึกษามาด้วย ดีเลยวันนี้มาทำความรู้จักศูนย์ไปพร้อมๆกัน
เอ๊ะ ทำไมต้องมีสสปชตคะ แล้วมันคืออะไรคะ
สังคมไทยจะสงบสุขร่มเย็น คนในสังคมอยู่กันอย่างมีความสุข คนไทยทุกคนต้องปฏิบัติตนเป็นพลเมืองตามวิถีประชาธิปไตย เคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย มีวินัยและความรับผิดชอบ ใช้เหตุใช้ผลบนความแตกต่าง มีจิตสำนึกสาธารณะ และมีส่วนร่วมทางการเมือง หากพลเมืองไม่มีการรวมพลังกัน ต่างคนต่างทำ คนละทิศคนละทาง การแก้ปัญหาการพัฒนาประเทศและการพัฒนาประชาธิปไตยก็จะไม่สำเร็จ ดังนั้นจึงต้องมีศูนย์กลางในการทำกิจกรรมประชาธิปไตย เรียกว่าศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย หรือสสปจต นั่นเอง
พี่ดีเจครับ และบทบาทหน้าที่สสปชตคืออะไรครับ
สสปชตก็มีบทบาทหน้าที่เช่นเป็นศูนย์กลางพัฒนาประชาธิปไตยให้ความรู้ประชาธิปไตยและการเลือกตั้งส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมประชาธิปไตยพัฒนาต่อยอดการสร้างและขยายเครือข่ายพลเมืองและสร้างการมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง
ครูคะครูคะแล้วเครือข่ายที่รวมกับสสปชตนั้นมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีนะกรรมการหมู่บ้าน อสม ผู้สูงอายุ ผู้นำกลุ่มสตรี ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้นำชุมชน เยาวชนและอาสาสมัครอื่นๆ ครูและนักศึกษากศน.เป็นต้น
อ๋อ วันนี้มาหนูได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เกี่ยวกับสสปชต เป็นยังไงบ้างคะ ป้ารัตนา
ว่ายังไง ฉันจะให้พระเจ้าลงโทษคนที่ชอบทุจริตอย่างหนัก โทษฐานที่ชอบซื้อสิทธิ์ขายเสียง <laughs> ฉันก็อดลาว
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้เงินจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ แต่ก็ไม่ได้สำคัญกว่าการเป็นพลเมืองที่มีจิตสำนึกดี
ประชาธิปไตยคือการออกเสียงของคนส่วนใหญ่ พวกเราเป็นคนไทยมีสิทธิ์มีเสียง